ชอบและแชร์สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาคุยกันในหัวข้อเทคนิคในเรื่องของการพูดนั่นเองนะคะ นั่นก็คือ ห้า เคล็ดลับพูดอย่างไรให้ปังนะคะ เหมาะสำหรับใครหลาย ๆ คนที่กำลังเริ่มต้นเป็นมือใหม่นะคะ โดยเฉพาะคนที่ยังพูดไม่เก่งกลัวการพูดนะคะ ห้า เคล็ดลับนี้เนี่ยจะทำให้ทุกคนสามารถจะเริ่มต้นแล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยพูดได้ง่ายขึ้นเลยนะคะสำหรับเคล็ดลับแรกนะคะ นั่นก็คือเชื่อว่าการพูดไม่ใช่พรสวรรค์ แต่พวกเราสามารถฝึกกันได้นะคะ หลักเลยก็คือการปรับความคิดของตัวเราเองนะคะ ให้สามารถที่จะพูด เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าการพูดเนี่ยเราสามารถฝึกฝนทำให้ตัวเองเก่งขึ้นได้ เพราะฉะนั้นปรับความคิดในเรื่องนี้นะคะ แล้วเอาความกลัวความกังวลเนี่ยเปลี่ยนเป็นความกล้าหาญที่จะทำให้ตัวเองสามารถที่จะกล้าพูดในสิ่งต่างๆได้นั่นเองนะคะ ส่วนเคล็ดลับที่สองนะคะ นั่นก็คือต้องเชื่อในสิ่งที่จะพูดก่อนนะคะสำหรับใครหลายๆคนเนี่ยที่กำลังจะเริ่มพูดนะคะ ไปแนะนำธุรกิจก็ดีหรือแนะนำในเรื่องของสินค้าก็ดีนะคะ ถ้าเกิดว่าตัวเราเองเนี่ยยังไม่เชื่อเลยนะคะ ในสิ่งที่เราจะพูด อย่างเช่นดาวยกตัวอย่างนะคะสำหรับใครที่จะไปเล่าเรื่องเศร้าละกัน แต่ตัวเราเองเนี่ยยังไม่อินไปกับมัน ยังไม่ได้รู้สึกเศร้าไปกับเรื่องที่เราจะพูดนะคะ แน่นอนว่าคนที่เขาฟังนะคะเขาก็คงจะไม่ได้รู้สึกหรือรู้สึกเศร้าไปกับเรานั่นเองนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของสินค้าหรือเรื่องของธุรกิจ ถ้าวันนี้เนี่ยตัวเรายังไม่มีความเชื่อว่าบริษัทธุรกิจสินค้า ระบบต่างๆที่ทางบริษัทเตรียมให้มันดีนะคะ เวลาที่เราไปพูดเรายังมีความตะกิดตะขวงใจ คนที่เขาฟังเราเองเนี่ยเขาก็ต้องย่อมรู้สึกแบบเดียวกับเรานะคะ ดังนั้นเราต้องเชื่อในสิ่งที่เราจะพูด เชื่อในสิ่งที่เราจะทำ แล้วการพูดของเราเนี่ยมันจะดู smooth ดูเรียบดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนเคล็ดลับที่สามนะคะ ก่อนที่เราจะทำอะไรก็แต่ก็คือต้องฟังนะคะ โดยเฉพาะเวลาที่เราจะต้องไปคุยกับใครก็ตามนะคะ เราต้องรู้ลักษณะบุคคลสถานที่สิ่งแวดล้อมรู้ว่าเขาเป็นใครทำอะไรนะคะ การที่เราเป็นฝ่ายฟังนะคะ และเรารู้ว่าเขาคือใครทำอะไรมีความชอบพื้นเพแบบไหนเนี่ย มันจะทำให้เรานะคะสามารถที่จะคุยกับเขาได้อย่างราบรื่น แล้วก็เพิ่มเติมคำเข้าไปนะคะ ในการคุยกับคู่สนทนา นั่นคือการเอ่ยชื่อเขานั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เราจะไปเจอใครสักคนนะคะ สมมุติเป็นนายเอ สวัสดีค่ะพี่เอ สวัสดีค่ะพี่เอ ตอนนี้เป็นไงทำอะไรอยู่ มันทำให้เกิดความสนิทสนมดูไพเราะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มันจะตัดช่องว่างระหว่างกัน ทำให้เขาเนี่ยกล้าที่จะคุยแล้วก็พูดกับเรามากขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนเคล็ดลับที่สี่นะคะ จะเป็นในเรื่องของการที่เรานะคะ แบ่งจังหวะนะคะ หรือความสมดุลนะคะ ระหว่างการพูดการฟังนั่นเองนะคะ จะพูดเก่งหรือไม่เก่งนะคะ ไม่สำคัญเท่ากับการที่เรารู้จังหวะนะคะ บางคนพูดเก่งเนี่ยก็คือพูดอย่างเดียวเลย ไม่ได้ดูเลยว่าคู่สนทนาของเราเนี่ยเขาอยากพูดหรืออยากจะทำอะไรบ้างนะคะ เราเป็นฝ่ายป้อนป้อนป้อนโดยที่ไม่ได้สนใจว่าคู่สนทนาเนี่ยเขาอยากจะตอบอะไรกับเรากลับมานะคะ เพราะฉะนั้นการเว้นจังหวะ ช่วงที่อันไหนเรารู้ว่าเราต้องพูด ช่วงไหนที่เราต้องเป็นฝ่ายฟัง ช่วงไหนเป็นฝ่ายที่ให้เขาเป็นคนตอบ อันนี้คือการรู้จังหวะที่ดีนะคะ ก็จะมีผลในการที่จะทำให้เราเนี่ยพูดคุยกับเขาแล้วสร้างความสนิทสนม สร้างความเป็นกันเอง รวมถึงทำให้มันดูเป็นธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักจับจังหวะนะคะ เวลาที่เราคุยกับคู่สนทนา แล้วมันจะทำให้การคุยของเราเนี่ยเกิดประสิทธิภาพหรือประสิทธิผลได้มากกว่านั่นเองนะคะ ส่วนข้อสุดท้ายนะคะมันคือการซ้อมซ้อมซ้อมนะคะ หลายๆคนเนี่ยรู้เทคนิค รู้วิธีการรู้เคล็ดลับมาหมดแล้วนะคะ แต่การที่เรานะคะฝึกซ้อมบ่อยๆนะคะ เพราะว่าการพูดนะคะเป็นทักษะที่มีได้หลากหลายแบบ มีเทคนิคมีวิธีการนะคะในการพูดเยอะมากมายนะคะ แต่สิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ที่การพูดเก่ง หรือว่าเลียนแบบใคร แต่การหาทักษะการพูดที่เป็นตัวตนของเรานะคะ ก็จะทำให้การพูดนั้นเนี่ยมันคือตัวเรามากที่สุดนั่นเอง ดังนั้นวิธีการที่จะทำให้เราค้นหาการพูดที่เป็นตัวเราได้เจอนะคะ นั่นก็คือการฝึกซ้อม ยิ่งเราซ้อมบ่อย ยิ่งเราทำบ่อยนะคะ แรกๆอาจจะเขิน อาจจะติดขัด อาจจะยังไม่ค่อยเก่งนะคะ สิ่งที่เราทำนั่นก็คือการฝึกซ้อม ฝึกพูดกับกระจกนะคะ ลองจินตนาการว่าคนที่อยู่ในกระจกตรงหน้าคือคนที่เราจะไปคุยนะคะ เขาคุยกับเราว่ายังไง เราตอบกับเขาว่ายังไง หลังจากที่เราฝึกกระจกที่เรียกว่ารู้ขั้นตอนอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ลองโทรไปหาใครสักคน อาจจะเป็นที่ปรึกษาของเรา เพื่อนของเรา หรือคุยกับน้องกับพ่อกับแม่ว่าให้ช่วยสมมติกันหน่อยนะคะ ขอคุยหน่อย มันก็จะทำให้เราเนี่ยเก่งขึ้น แล้วเจอเทคนิคการพูดที่เป็นตัวตนของเรานั่นเองนะคะ นี่คือ ห้า เคล็ดลับนะคะ ในการที่จะทำให้เราพูดให้ปัง พูดให้เก่งนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเรายังสามารถที่จะฝึกฝนนะคะ จากการดูคลิปวิดีโอนะคะ คลิปการพูด คลิปการสอนทั้งคนไทยและก็คนต่างชาตินะคะ เพื่อนำมันมาปรับให้มันมาเป็นเทคนิคเฉพาะให้มันมาเป็นตัวตนของเรา ยิ่งเราเรียนรู้และฝึกซ้อมมากขึ้นเท่าไหร่นะคะ การพูดของเราก็จะเก่งขึ้นชำนาญขึ้น เรียกว่าเป็นพรแสวงที่เกิดจากการฝึกฝนนั่นเอง ดังนั้นนี่คือ ห้า เคล็ดลับและวิธีการที่ดาวมาแนะนำให้กับทุกๆคนนะคะ ที่จะเอาไปเริ่มต้นในการฝึก แล้วคุณจะกลายเป็นผู้พูดที่ดี และเป็นผู้ฟังที่ดีไปพร้อมๆกัน อย่าลืมนำไปใช้นะคะ แล้วถ้ามีอะไรที่อยากจะได้เพิ่มเติมในหัวข้ออื่นๆเนี่ย สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ อย่าลืมไปลองใช้กันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ